อนทมยังเมตตาภราณังกโรมาเซอาหังสุขิโตโหโมีขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุนิทุโคโหโมิจงเป็นผู้ไรทุกอาเวโรโหโมิจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาภยาปโชมีจงเป็นผ oh an ู er. ้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอาลิโโหมีจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตานังปริหารามีจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสาเพสตาสุขิตาโหนโุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสพเพสัตาเวราโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสพเพสัตาอัพยาปช,ชาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสพเพสัตอาอนิฆาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันทุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพาทุกขะปมุนจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกขั้งมวล สัพเพสัตตาราธสัมปติโตมาวิกาชนโตอสัตทางลายทั้งปวงจงอย่าได้พราชจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากรมมาสก,กากรมมะทายาทกรรมโยนิกรรมมพันธุกรรมปฏิสารณานะสัตทังหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้พลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริสันติกาลยานังวาปาปังวาตาสา,าทายาธาภวิสันติจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆั้นสืบไป